สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มื้อนี้ยายจ้าไม่กล้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพะลงทงลงทาหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ มานบ่มานก็ติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อ จักสิมานบ่มานเนาะจ้าเนาะมาหาเขียด
สวัสดีครับ
ไป ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะ
ที่ค่อนๆนี่แหละพี่น้อง
ไปได้เอาได้เอาอันนั้น เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะโอ้ย แห้งแล้ง <laughs> ยายก็บ่ได้อันนี้ดอกยายหาแถว บ้าน แถวปะเลาะ จากบ้านยาย มาอยู่สองกิโล <laughs> ไปลุ่นมึงด้วยจ้าเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้าเด้อ อืม แล้วก็สิสู้ ไปสิหมานบ่มาลุ่นมึงด้วยจ้า ยังเขา พอแล้วด้วยจ้าเด้อ
เฮีย
เหียดนะอือ ตัวใหญ่กว่าเขา
ไง
เฮ้ย
ทำกบ
นะเออเบิ่งไกลๆด้วยจ้า นานโอ้ย
เอ้ยทำกบทำกบ
ตัวเล็กแห่มันวุ้ยขันพอก็ตัวใหญ่ๆ ขันหาก็หาจนเมื่อยเนาะเถา อืม ตัวเล็กแหกมัน <laughs> มาแล้วเอื่นกันมาเด้อ พูดแต่สองกุนปู <laughs> มีปูเอาปูเนาะพี่น้องนะ <laughs> โอ้ยห่อนแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ขนาดยายมาแต่เสาได้นี่ เนี่ยเสา หมูปูสิ กบบ่อยู่นะ น่ะมันออกที่กระสัน <laughs> นานได้แล้ว อืมเอามา อืมจะท่องทิพมาให้ยายแล้วมีปูเอาปู นอกจากเนาะได้หลายตู้แล้วเลย ไม่ยังไรเท่า พ่อข้าอยู่อุ้ย กล้ามันเอามาเชื่องไว้นะเท่าเอามึง
ไข่หยังวะไข่ไก่
ไข่ไก่หรือไข่เป็ด
ไข่ไก่
เออเอาไปเอาทุกอย่างที่กินได้เห็นจะพอ <laughs> อุ้ย
ขาบมาไว้เป็นห้างเด้อ
นะ
อือ
เออ
เดี๋ยวเอาไปต้ม
<laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออ อืม ไปหาไปเรื่อยๆเขา พอไข่แล้ว เขา
เหยียบลงไปแวะน้องแล้วบ่จังได๋
จักแล้ว มันแห้งแล้งเอาผูด้วย เทื่อสิได้เทื่อละโตเนาะเถา เบิ่งทีละ ก้นกระปูกระเซเมนมันแกนเนาะเถา
แม่นแหละ
เจ้ามื้อนี้เจ้าว่าเจ้าสิได้กบจักโตบ่
บ่ได้ก็สิเฮ็ดจังได๋เนาะพี่น้อง หาจนเหนื่อยล่ะ
<laughs> มันก็มีมือไปหมานมือบ่หมานเนาะเฒ่าเนาะอืม
โอ้
อืมเบิ่งที่ล่ะ
เสียม
ขนาดก้นกระปูกับพ่อก้นกระปู เออ นี่มันกะ เป็นเดือนสี่แล้วเนาะเฒ่า
เดือนห้า
เดือนสี่มีนานี่เขาว่ามีนาได้เดือนสี่ได้เฒ่า
นะ
มีนาวันที่สามเมนบอนี่
อยู่
อืมรุ่นเบิ่ง สิได้บ่มือนี่ อืม
ได้ หมดแล้วก็ได้น้อยแหละได้ปูก็เอาแหละ
เออพอได้กินได้ยาก็เลยเนาะเฒ่าอ่ะ เบิ่งที่ล่ะพี่น้องยังบ่ทันถึงอยู่ เบิ่ง
ว่าถึงผงเลยได้ที่จังบ่เห็น
น่ะไม่มันออกกันที่เฒ่า
ออกจังได้
ให้เอา
ผู้บอกยางงามๆแม่ ลบลงไป นั่น โอ้โห
นั่นพี่น้อง
ตัวแม่พี่น้อง
เออตัวแม่งามๆอือปูถมไหวงัวเพิ่น
โอ้ ยแต่แม่ตังตัง โอ้เกี่ยงไปตาด
มีกบนะใหญ่เนาะ
นางทุกปุ๊บ น้องหู
อืม
มาเด้อ มาหาปูแล้วกบอ้อย กบน้อยน้อยมาซอยท่าอยู่ทงนา
เห็นบ่พี่น้อง
หาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้
เออได้บ่ได้ก็ล่ำไปสิแหละ
อ
มักมวน ตาทอง <laughs> ไปลุยต่อใหญ่ก็สิหาซอยไปเรื่อยๆ
จักน้อยเพิ่นก็สิเห็นดอก
อืม
หาไปหาหาไปเรา
ไหเถ่า
นี่
ไหอุ้ย พี่น้องพ่ออีกล่ะ ไข่เอ้าตัวเท้า
อี
เอ้ย
ขามาไหวให้อีก
ก็บ่พอกบอ่ะนี่
ขามาไหวอีกเด้อตัวตัวนี้เน่าบ่เน่าเน่าเน่าพี่น้อง
เออไปจะได้เถอะ ตัวนี้เน่าบ่ต้องเอา เออ
น้ำออกแล้วพี่น้อง
เออเอาออกทีมเท้าเออ
อุ้ยว่าขามาไหวตัวดีดีดีมาจิกแตกเมื่อ
<laughs> กล้าคือหยังเอามาเถอะ
สักเลี้ยวจานไปเอามา
ตี อืม เห็นแต่แต่โจกแต่เห็นแต่ดาบกูโตนอยู่ ได้ปะเท้า นี่นี่มากวนมองหูนี่บังมาลุ่นบังมันขอว่าสิมีกบแท้ๆแหละ คันบ่มีกบหายควายให้เตะควายเลย <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย เตะบ่
เตะ
เตะเลยนะ นี่เลยหูใหญ่หูงามพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีกบแท้
ปู
ๆมีปูกับปูด้วยสอ
<coughs> โอ้ย
หาจุลีนพัน สามารถท่ออยู่บึบบึบอยู่
ดังปุงเลย
อู้ลึกเลยที่เขาลึกแห้งนะ
เลิกตัวนั้นก็ยังสุดแขนทีดี
ตี ตัวนั้นใดบอตัวข่อยทายไปนะ
ไห
ตัวที่เจ้ากล
ได้เลยเนาะ
น่ะ
ดีแล้ว
อืม เดเตะข่อยบอ
ตีแล้วเนี่ย
นะโอ้เดเตะปูพุ่นว่ะตาทองว่ะ
เออเออเออปู
บอแต่สิมีกบ
นั่น
อ๋อ
ข่อยรุ่นล่ะ
นั่นอีหลี เออ แมนเอาเอาเท้า
มีแต่ปูเนาะ
มีแต่ปูว่าแต่มีกบหูใหญ่อะปูด อุ
อือ้
ย
แม่ยักษ์
คังคังแม่คัง
แม่ยักษ์เลย
ยังเถาไหมยัง ฮะ เครียดนะ อุ้ยว่าแต่กบ <laughs>
นี่ยักษ์แอะเลย
เฮ้ย
นี่กูว่าอยู่นี่
นี่
อือแม่
พี่น้องปืดแม่ซ้ำกบเลยเนาะเถา
เห็นบ่พี่น้อง
นาน
เฮ้ย
มันมัน
มันเป็นมักยักยักษ์เลย
เออ ไปลุ่นต่ออีกพี่น้อง <laughs> เอาท่านบ่พี่พี่นี่เขาเขาดัก เขาดักบ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นั่น นั่นเอาไอ้
อื
นี
อล่บดีแท้
เออมาอีกแล้วจ้า <laughs> มีตัวใหญ่ๆนะเถาให้เขา เอาพี่น้องเห็นบ่
เห็นยัง
ให้บ่ขอยบ่เห็น
นี่
นั่นเห็นบ่พี่น้องเอาจับ
เห็นยัง นี่
ปึ๊บนี่
นั่นพี่น้อง
นั่น
เฮ้
นี
ย่ ปื้ยแม่เขียด
ปื ดมีแต่แม่ใหญ่ๆเนาะเถาเนาะ
แม่เขียดพี่น้อง
หาแม่พ่อปนเลยเนาะเถานั่น ตัวตัวหนึ่งอยู่นะ
เขามาพี่แล้ว
เอาไปไว้ก่อน โอ้
หายเลยบัด
โหท่านก็ปล่อยไปเถา
ทำว่าได้กันแม่
เออปล่อยเอาแนวตัว <laughs> โอ้มันมันมีเบ็ดคูๆเลยเนาะเถา
อะไรบ่วะ
อืม ปล่อยเอาแนวไปขันบ่ท่าน นี่ มานี่เราได้จ่าเปิด
เขียดอีจีก
นะ หายบึง โอ้ยเขียดอีจิกใหญ่ปล่อยเท้าอืม
ปาดพี่น้อง
จำเขียดอีหมูเลยเนาะเท้า
เขียดอีเหลือง
เออหมูเพิ่นกินก็กินหมูเฮาบ่กินปล่อยเท้าเออ ปื๊ดโตบ่ใหญ่มันเลยพี่น้องเลย
หวักออกมาเลยพี่น้อง
อืมเออหมดเนาะเท้า เออ ไปหาไปเรื่อยๆอยู่นะพี่น้อง อืมเอาตาทอง
พอแล้วพี่น้อง
คูบไว้เลยเด้อจ้าเด้อ
เขียดตัวนึง
โอ้ยตัวใหญ่
บ่คูใบบ่ได้มันก็ติดตื่นพี่น้อง
เออมึง
มีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง
เออมึงติล่ะ มีตรงมากๆมึงมึงติล่ะยายหา แม่นเมื่อเปิงเมื่อเลย
เสียมผมบ่เอามา
อืม ตาทองคุ้มไปบ่ทันซ้ำมันหกแห้ง อืม อ๋อ นานว่าแต่บ่ทันพี่น้อง
แต่เสียงพี่น้อง
นี่
มา
นี่ต้นยังสาวต้น
มาเลย
อยู่ในต้นวาติ
กูว่า
กูว่า ไป อ๋อ นั่นปืด
อยากอยาก
มันออกจากไงนะสาว อืม ยายก็หาทางผีคือกันยายก็พอคือกันมามามาเท้ามันสิอันนี้ออกไปไกลละท่านยาย เมื่อจะฆ่าอันนี้อยู่นี่ติดมาพี่เลยเท้า เออสิท่านมาเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเห็นบ่ ท่านบ่เท้าอ่ะ
พระบ่
อือ นี่ อุ
งอบอยู่กับมือ้สู้กัน
ยไงมันมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เออ
ป้า
<laughs> นี่ได้อีกเลยเด้อจ้าเด้อ
ที่รับพี่น้อง
นั่นอุ้ยแม่ใดมีแต่แม่ใหญ่ๆเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้โตเขียด พี่น้องเอ้ยโตเขียดมันเอ้ยมีแต่แม่ใหญ่ๆนะ
เออหมานหมานหมาน เอาเสียมเสียม เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อจ้าเด้อเบิ่งเด้อจ้าเด้อเฮ้ยหาเจ้าลีนพัน <laughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
มันบ่เกี่ยงนะพี่
ยายหายเมื่อยเจ้าลีนพันให้เบิ่งตาทองแล้วว่าเห็นหยัง
นี่มันบ่เกี่ยงนะพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
เอาเบิ่ง รุ่นเบิ่ง
มันบ่ไข่เกี่ยง
เอาให้เบิ่ง
นี่ได้บ่หันโจก
นะ กบแท้ๆนี่มาแล้วจ้า
นะ
นานเห็นบ่ ปื๊ดพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว อุ
ดิ้ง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 
ย นี่ <laughs> โอ้
ดิ้ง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 
ไงออก ปูดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ ยเห็ดตุปุก
อู้นั่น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 
หยุดหยุดหยุด โอ้ย
อือบ่ได้ลีลาเด้อจ้าเด้อ
เออ
ปืดพี่น้องหมาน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  ตัวเล็กแหงหมานเนาะ ปืดบาดสิหมานสิเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาคือเก่าปื
แตกไต่ปอกปอกเลย
ดพี่น้อง เออ
สงสัยบอกว่าพี่น้องสงสัยว่าจะเป็น
เออ เหนียวแตกจากหลุดเนาะหมานหมานเดเดเด่นเดอาเท้าดึบดึบดึบนี่ เออ
ได้แล้วเว้ยพี่น้องเอ้ย
หมานหมานแล้ว อ๋อ อีนี่ท่านอีกแล้วเด้อจ้าเด้อหมานหมานอีกแล้ว เอาท่านมุสาว นี่ ปืดมีตัวใหญ่ๆงามๆนะสาว เอาปึ๊บเอา ท่านมอละเท่า นาน ตาทองเขียดโม <laughs> หมานหมาน อืม มือละเท่ามือละอ๋อสู้เสาสู้ โอ้ยคนละว่าจะพออีก อ๋ออ๋อ หาไปเรื่อยๆว่าจะพอของกบอีกเนาะ <laughs> ท่านบ่ละเท่า ว่าโอ้ ท่านบ่เนาะ
ท่านดอก
อืม อืออือนั่น นี่คุ้มจนท่านเลยเนาะจ่าเนาะ นี่ปืด
ไม่ยัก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 
แม่ใหญ่ <laughs>
ฮุบได้น้ำใหม่เลยพี่น้อง
โอ้ยท่านนี่ว่าจะจะทอกสิบท่านโอ้ นี
ฮุบได้อยู่น้ำใหม่เลย
่ หมานหมานปืดมันจะขึ้นไปพุ่นเขาขึ้นไปพุ่นบ่ได้แท้เนาะสาว
ได้แล้วเขาไปหุบ
โอ้โหกระโผดเออ จะท้องขุบตีละกาบึบเลยท่านหมอเจ้า
ท่านแน่นอนนี่
นานโอ้ยเจ็บขาเถอะโอ้ยตัวใหญ่
ขาวขาวๆนี่
มันมันมัน
อ๋อ
เมื่อย พี่น้องพี่บอปืด เด็กกบตัวนึงก็ได้เขียดเนาะจ้าเนาะได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่ อ๋อนี่ดิพี่น้องนี่ดินี่ได้หอดไข่ได้หอดกระปูเนาะจ้าเนาะ เออยายกะ ที่จบคลิปได้อจ้าเด้อ ได้พ่อได้กินได้อยากอยู่ได้พ่อมกอยู่เนาะจ้าเนาะได้หลายว่าแต่สิบ่ได้ได้คือเก่าเนาะจ้าเนาะอันนี้ยายก็สิจบคลิป จบคลิปมาหา <laughs> ยายก็สิจบคลิปมาหากบ
หมานซ้ำเก่าพี่น้อง
กับเขียดไว้เพียงแค่นี้ว่าแต่สิบ่มานกับมันคือเก่าเนาะจ้าก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์ ถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะจ้าอีกครั้งจ้าไปเถาไปเงื่อนเฮา
ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย
ยายก็จะไปเงื่อน